สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทีม Prime U สิบแปด ในรายการไทยยูธลีกกันนะคะ
speed หน่อย speed หน่อยนิดนึง
มีกล้อง GoPro ด้วย
นัดนะทีหลังมึงพูดเองนะนัด
กระตุ้นกันกระตุ้นกันน้อง
น้ำตาลสามสิบ
ระยะห่างดีสิบถึงสิบห้าเมตร
ครับกล้องหลังสั่งหน่อยแล้ว
โอ้ เอาไปไปไหนอ่ะ
เปอร์ไปลองเปอร์เปอร์ลองให้เปอร์ เร็วเคลียร์ไปก่อนเฟลเคลียร์ก่อนเฟลบังไว้บังไว้บังไว้
ครับเปลี่ยนฝา
ผ่านไปแล้วยี่สิบห้านาทีนะกองหลังเป็นไงกองหลังเป็นไงเอาอยู่ไหมมาเอาอยู่นะ
เฮ้ยฟังหน่อย
อย่างเดียวเราเสียฟาวง่ายไปนะเสียฟาวง่ายไปนะเป่ามาเนี่ยสิบลูกเราแม่งแค่เจ็ดลูกนะดังนั้นเราต้องลดลงนะ กลายเป็นว่าเขาลูกเขามาลูกอันตรายมาจากลูก set piece ทั้งนั้นเลยลูกเตะนะดังนั้นเราต้องลดนะระยะอันตรายพยายามไม่ฟาวง่ายๆนะครับนะ
เกมในครึ่งแรกก็ค่อนข้างน่าอึดอัดนะคะ น้องๆบางคนอาจจะยังตื่นสนามบ้างไม่เข้ากันบ้าง หรือว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีต่ำกว่ามาตรฐานทีมพามนะคะ ก็ไปดูกันว่าโค้ชตีจะแก้เกมยังไงค่ะ
ในฟิลได้บอลนะทีเนี้ยนะคือ มองกลางคุณเล่นกลางไม่ได้ไอ้ใหม่เล่นไม่ได้ ไปข้างหน้าเลย ไปข้างบนเลย นะให้ให้ข้างบนให้แฟงให้แฟงให้เอกไปเลยถ้าถ้าตรงกลางให้ไม่ได้ให้ข้างบนไปเลยไต่เส้นไปเลยนะ โอเคเข้าใจนะครับฉะนั้นตอนนี้คือ นะอดทนเขาเขาก็เหนื่อยแล้วพี่ว่าเขาก็หมดแล้วตอนนี้มาวัดกันว่าจะเป็นไงสภาพเขากับสภาพเราเป็นยังไง นะครับพี่เชื่อว่าเราทำได้นะเราทำได้นะลูกฟรีคิกเราใกล้แล้วนะฟรีคิกมันใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆนะสังเกตดีๆนะนะฉะนั้นขอสักทีสองทีพี่ว่าเดี๋ยวเราได้ประตูแล้วนะครับนะโอเคไปกินน้ำกินน้ำกินน้ำครับ
รวมหน่อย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 
กองหลังมันไกลนะพวกพี่ตะโกนไม่ถึงนะเว้ยฉะนั้นมึงต้องคุยกันนะเว้ยนะชัวร์นะเว้ย
มาเข้มแข็งเลยพามสู้มา
นะ
พามสู้นะดังๆนะกูนับเอง
สิบนาทีแรกสิบนาทีแรกนะเว้ยอ่ะลองเต็มที่สิบนาทีแรกเอาให้ได้กดเอาให้ได้นะทำประตูให้ได้นะเว้ยสิบนาทีแรก
มา
ไป
หนึ่งสองสาม ไปเลย เอาหน่อยเลยเอาหน่อยเลย บอลแม่นๆส่งบอลแม่นๆ
เปิดให้บอลง่ายพี่
เห็นแล้วให้
เยี่ยมพี่เบอร์
ให้เสียงกันให้เสียงกัน กับตำแหน่งเรลเปอร์
ไหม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  ไอ้นัดก็ได้
เยี่ยมแฟงเอาพี่
ยิงแบงยิงยิง ก็แค่นั้นน่ะ
หนึ่งศูนย์นะครับจังหวะนี้ Prime Bangkok ขึ้นนำ
Prime Bangkok นะคะนำประตูขึ้นมา หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยหมายเลข หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ
เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมานะครับ
ยิงให้ได้บูมยิงให้ได้
ลูกนี้ครับสองศูนย์
ไอ้บูม
โอ้จาน เอาหรือเปล่าครับดูหน่อย
หลังจากนั้นนะคะ แฟรงค์นิพิธพลวงปัญญาก็ยิงฟรีคิกด้วยซ้ายสุดสวยเข้าไปค่ะ
จบเกมนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะคะ
ชนะไป สามประตูต่อศูนย์
Prime Bangkok ชนะไปด้วยสามประตูต่อศูนย์ค่ะ
ประเดิมเกมแรกนะครับ พามแบงคอก ยา
เฮียขาอ่อนนะเฮีย
เห็นไหม ทักทายกล้องไหม เอ้ย
เออเส้นหลังดิ
มานี่มานี่
เส้นหลังอ่ะ
วันนี้ทุกคนอ่ะอยู่กันในภูมิ
ไปนู่นก่อนไหมบูม
ทักทายกล้องหน่อยพี่เอก
เฮ้ยสวัสดีเขากันดิเนี่ยคนเชียร์เฮียขาอ่อนนะเฮีย
ไอพิวทักทายกล้อง แฟงทักทายกล้องหน่อย พี่เปิ้ล ยาเห็นไหม ทักทายกล้องไหม เอ้ย
เออเส้นหลังดิ
มานี่มานี่
เส้นหลังอ่ะ
วันนี้ทุกคนอ่ะอยู่กันในภูมิ
ไปนู่นก่อนไหมบูม
ทักทายกล้องหน่อยพี่เอก
เฮ้ยสวัสดีเขากันดิเนี่ยคนเชียร์
ไอพิวทักทายกล้อง แฟงทักทายกล้องหน่อย พี่เปิ้ล
เอ้ยไม่ถอดเลยปลอกแขน วันนี้เป็นไงบ้าง วันนี้เป็นไงบ้างผลงาน
ผลงานครึ่งแรกอึดอัดนิดนึงครับ แต่พอครึ่งหลัง ได้ไอ้แฟรงค์ลงมาก็ได้ประสบการณ์แฟรงค์ช่วย ลูกแรกมาเร็วมันเลยลูกหลังๆตามมาเลย
เออปลอกแขนจะถอดไหมวันนี้
ไม่ถอดแล้วครับใส่นอน
ทำไมไม่ถอดฮะกัปตันไม่ถอด
กลับบ้านหนาวแย่
วันนี้คุยกับแอนโทนีครับ แอนโทนีเป็นไงบ้าง
ครับอันนี้ครับ
วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับที่ลงไปแล้วยิงได้ครับผม
ยิงไปกี่ลูกวันนี้
ยิงไปสองลูกครับ
ลูกสองนี้ตั้งใจหรืออะไร
ตั้งใจด้วยครับ แล้วก็ติดกำแพงเขาครับผมแบบมันก็คำนวณได้หมดแล้วครับ
อุ้ยคำนวณมาหมดแล้ว
คำนวณได้หมดแล้วครับผมซ้อมซ้อมกับพี่โอมครับผมปฏิหารย์ครับผม
ซ้อมกับใครวะ
ครับ
ฝากแฟนแฟนบอลหน่อย
ฝากแฟนบอลทีมพามช่วยเชียร์และให้กำลังใจ ทีมพามยูสิบแปดตลอดนะครับ
แล้วก็ดาวซันโวไหมล่ะปีเนี้ยยูลีกอ่ะ
ก็จะทำให้ได้ครับผม
เออ
ขอบคุณครับ
ไปมามาพบกับวันนี้พิธีกรวันนี้วันนี้ทำหน้าที่อะไรบ้าง
ก็เก็บภาพครับ โดยรวมในเกมครับ ฝากแฟนบอลมาเชียร์ทีมพามเยอะๆครับ ยู สิบแปด ขอบคุณครับ
เชียร์จนแบบเสียงแหบอะครับวันนี้
กองเชียร์
วันนี้ก็น้องๆก็ทำได้สุดยอดมากครับ ทุกคนก็เต็มที่ครับ สู้ต่อไป
น้ำผึ้งมะนาวน้องครับ
น้ำผึ้งมะนาวต้องมานะครับจังหวะนี้
โหมือกองต้องมีถุงมืออะไรให้พร้อมแล้วน้ำข้าว
ถุงมือดอนไงถุงมือดอนอ่ะ
กองเชียร์ปีศาจไปที่ไหนสะเทือนทุกที่ครับ
วานสปอนเซอร์น้ำผึ้งมะนาวเข้าให้ด้วยครับ
อันนี้นอกบ้านนั่นเนี่ย ถ้าในบ้านจะขนาดไหน เจอกันในบ้านไม่ต่ำกว่าสามเมตร
เฮ้ย
ถ้าต่ำกว่าสามเมตรเรียกพักได้เลย
เขาก็เรียกอยู่แล้วล่ะ
เอา
แมตช์นี้ก็เก็บ สาม แต้มไปได้ รอเจอกันแมตช์หน้าสัปดาห์หน้าค่ะ